การสื่อสารระหว่างกันและกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เฮ้ย เราต้องทำการคัดสรร The Next ลดาเนี่ยให้เรียบร้อยภายในมีนา ไม่ได้เหมือนที่คิดกันไว้เลยตายแล้วหงุดหงิดมากคือมันแบบมันพังแน่ๆพอมันเป็นของใหม่มากๆเนี่ยห้ามมั่นใจเกินไปในการลองเสียตังค์ไป
เป็นแสนนะคะ
เป็นแสนนะ เครียด สวัสดีประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะกับ Behind ลดาค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับซีรีส์นี้นะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนิดนึง ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายสิ่งที่เราทำก็มีความแบบเออต้องแก้นู่นนี่นั่น แต่พอเปิดมาต้นปีปุ๊บ อ้าว เจอโควิด เฟื่องก็ตัดสินใจไม่ได้ เราต้อง save พนักงาน แล้วก็เริ่ม work from home ตั้งแต่ เจ็ด มกราคมเป็นต้นมาเลย แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่หลายคนอาจจะเห็นแล้วถ้าติดตาม Facebook เยอะเนี่ยก็อาจจะเห็นโปรเจกต์ของ The Next ลดา YouTube ก็จะมีคลิปหนึ่งคลิปที่ปล่อยไปอยู่ในนั้นและอาจจะเห็นผ่านตากันบ้าง วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับ The Next ลดานี้ให้ฟังเผื่อที่จะได้เห็นภาพแล้วก็ติดตามกันไปมากขึ้นนะคะ จริงๆ mission ที่ลึกที่สุดของบริษัทเฟื่องมันคือ everyone can be the best version of themselves ทีนี้เราก็เลยต่อยอดออกมาเป็นลดา ทดลองมีน้องออย น้องเตอร์เติ้ลอะไรเงี้ยเป็นช่วงลองผิดลองถูกมากๆ มันเหมือนเรามีไอเดีย แต่แบบมันก็อาจจะยังไม่ได้clear cut ที่สุดเรารู้แค่ว่าเราอยากทำยังไงก็ได้ เพื่อที่เราจะสร้าง space ให้สำหรับผู้หญิงที่เป็นแบบเรา ก็คือเฟื่องรู้สึกว่าเฟื่องเป็นคนธรรมดาที่ได้โอกาสดี เราได้เป็นตัวของตัวเองมากๆ เวลาได้มาพูดคลิปได้ส่งต่อความรู้เรื่องราวที่เราสนใจเนี่ยออกไปให้กับทุกๆคน เราอยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยพลังของอินเทอร์เน็ตและโลกออนไลน์เนี่ย very early idea ของเราเลยอะคือตอนแรกเราก็วางแผนตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนาะที่แบบหลังจาก launch ไปไม่นานปลายปีเราก็เริ่มคิดแล้วว่าเออปีหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบ เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยที่เราไปเอาน้องออยน้องเตอร์เติ้ลมาเหมือนเราไป hunt มาจริงๆ เราแบบไปจิ้มมาไปทักเหมือนแบบไป headhunt มา แต่เรารู้สึกว่าเออเราอยากไปทัวร์ต่างจังหวัด เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คนกรุงนะ เราอยากจะไปเจอสาวๆ ที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน แล้วก็ไปให้ความรู้ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาเป็น content creator บนโลกออนไลน์ เพราะเฟื่องรู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์นะตอนนี้ด้วย เราก็เหมือนแบบอยากจะไปทั้งให้ความรู้แล้วก็เผื่อไปเจอเพชรเม็ดงามอ่ะแล้วเราก็เผื่ออยากจะมาจอยด้วยกันกับเราอะไรอย่างนี้ ก็เป็นแผนตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ก็โหคุยกันเต็มที่เตรียมหาสปอนเซอร์ เตรียมดีลมหาวิทยาลัยไว้คร่าวๆอะไรอย่างนี้แล้วแต่ก็เปิดต้นปีมาจ้าก็มีโควิด พอเริ่มเข้าสู่ประมาณไตรมาสสามมันเริ่มกลับมา โอเค ยังไงเราก็จะต้อง go on ต่อเดี๋ยวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยเราก็จะตั้งใจเต็มที่ในการหา the next ลดากัน เราก็มีการแตกตัวนะคะ โดยการจีบพี่ไตเติ้ลเออ <laughs> คนดีคนเดิม skill set พี่เติ้ลน่าจะเหมาะกับการดูแลคน เพราะว่าเขาก็โตมาจากการเป็นผู้จัดการเรามาก่อนนี้ เราก็เลยให้เขาไปบุกเบิกขาของการปั้นหา เค โอ แอล นะ ซึ่งระหว่างทางเราก็คิดไปคุยไปทำไปนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด มาก็เจอโควิดอีกค่ะ คือแผนตอนแรกเราก็มีการคิดอลังการยิ่งใหญ่อยากจะต่อยอดเหมือนกันว่าเออสรุปเราไป on tour ได้ยังนะ แต่ก็ดูน่าจะยังไม่ได้เพราะโควิดมันก็ยังไม่ซาขนาดนั้น แต่พอโควิดมาอีกระลอกหนึ่งตอนต้นปีเนี่ยก็เห็นชัดเลยว่าต้องต้องลดสเกลลงมานะคะ inner ส่วนตัวเฟื่องและพี่เติ้ล <laughs> และและจริงๆก็หลายๆคนเนี่ยนะก็คือเป็นพวกชอบเล่นใหญ่นะคะ ก็คือชอบทำอะไรใหญ่ ภายใต้สิ่งที่ทุกคนเห็นเป็นปลายทางที่เป็นคลิปออกหน้าบ้านน่ะทุกครั้งเลยเรามีการคิดใหญ่เสมอ ตอนแรกเนี่ยพอได้รับเรื่องนี้ไปพี่ต้นก็โอ้โหตื่นเต้นรู้สึกว่ามันคือสายถนัดเขาไปดึงน้องๆ คนนู้นคนนี้เนี่ยเฮ้ยเราจะทำวิดีโอรับสมัครเราจะสื่อสารยังไงเราจะอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากอาจจะเห็นไม่ค่อยตรงกันที่สุด ไม่ได้มีเวลามากพอหรือว่าไม่ได้แบบคุยกันมากพอทำให้ไอ้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่ที่ตอนแรกก็จะเป็นน้องในออฟฟิศเราทำโอ้โหคิดเต็มที่นะว่าจะทำคลิปแบบนี้จะไปฝากเพจเพื่อนบ้านโปรโมทเพราะฝันของเราคือการสร้างพื้นที่ให้คนเราจะสร้างคนเฮ้ฮูเล่อะไรเงี้ยแต่ว่าสรุปอาจจะเป็นภาพที่ยังไม่ได้เหมาะกับ phase ตอนนี้ที่สุดเอออันนี้ก็เป็น lesson learn ชนิดหนึ่งนะคะว่าการสื่อสารระหว่างกันและกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ทั้งโปรเจกต์เนี้ยมันก็จะมีเรื่องประมาณนี้เยอะมากว่าเราไม่ได้เจอกันแล้วก็ไม่ได้เข้าหาเมื่อไม่เข้าใจแล้วก็คิดว่าเข้าใจแล้วก็คิดกันเองว่าเออคงเข้าใจมั้ง แล้วพอไปลงมือทำไป execute แล้วเรื่องมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเป็นของใหม่มากๆเนี่ยห้ามมั่นใจเกินไปในการลองลองได้แต่ต้องลองแบบเล็กๆอะลองแบบ start up ก็คือ fail fast fail cheap fail forward นะคะ <laughs> ก็คือแบบ ง่ายๆ easy easy ไม่ใช่ว่าลองแล้วก็โห เป็นยิ่งใหญ่ใช้พลังงานทรัพยากรคนเยอะอลังการไปหมดแล้วก็สุดท้าย fail อะไรเงี้ยก็เป็น lesson learn ไปสรุปไม่น่าใช่ป่ะเออดังนั้นโอเคเราก็เลยลองหา outsource production แล้วกันจะได้ quality ที่แตกต่างจากคลิปปัจจุบันของเรา พอจ้างมาเฮ้ย storyboard ก็ทำมาดีเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าไอ้พวก idea stage มันก็จะมีอันที่แบบเอออันนี้เราชอบ แต่พอมานั่งทำเป็น storyboard ให้เข้ากับลดาของเราที่มันเป็นตัวตนของเราที่มันต้องมีผู้หญิงที่มีความอยากไปข้างหน้า forward thinking หรือต้องมีเรื่องของดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย storyboard มันก็เลยแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ mood อะชอบแหละเออแต่ว่ามันก็ยังดูไม่ใช่สัทีเดียวนะมันมันเออก็แก้ไปแก้มาหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็เสียตังไป เป็นแสนนะคะ <laughs> กับการที่ไปถ่ายทำจนถึงวันจริงคือ เออยังไงดี เหมือน เหมือน พอ ค่ะโอ้ กล้องบางอันก็อาจจะไม่ต้องตัดลงก็ได้นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง มันมีไทม์ไลน์ที่เราวางกันไว้ใน operation flow นะคะว่า เฮ้ย เราต้องทำการคัดสรรคัดหา the next ลดาเนี่ยให้เรียบร้อยภายใน มีนาเออมันก็เลยกลายเป็นว่ามันถูกเลื่อนเลื่อนมันเอ๊ะมันไม่ไม่ตรงไม่ตีไม่ถูกจุดสักทีแล้วก็เรื่องสำคัญที่ไม่เร่งด่วนเนี่ยมันกลายมาเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เร่งด่วน ไปเลยอ่ะพอไปถึงหน้างานจริงก็คือไปออกกองแล้วจ่ายมัดจำไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปถ่ายทำแล้วแต่ว่าเนื้อหาข้างในอ่ะคือรู้สึกมันยังไม่ได้เคลียร์อันนี้ก็เป็นบทเรียนเหมือนกันว่าอันนี้คือความคล้ายๆกับ เอ่อ ไม่กล้าตัดสินใจคือเฟื่องอะรู้สึก ว่ามันต้องมีอะไรแหม่งๆแน่เลยคือเฟื่องแอบคาดหวังกับวิดีโอตัวนี้มากเหมือนกันโหถ้าทำออกมาดีมันต้องดีมากๆแน่ๆเลยอะไรเงี้ยตอนแรกเราจะมีแบบนั่งรถแล้วเปลี่ยนไปไฮเปอร์ลูปอะไรเงี้ยแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน้างานคือไม่มีใครกล้า call อะไรเลยอะเออแล้วแล้ววันนั้นคือเฟื่องก็แบบ หงุดหงิดมากคือมันแบบมันพังแน่ๆคือรู้เลยว่ามันไม่ดีแน่นอนอะไรเงี้ยเออโหเครียดมากแบบตายแล้วมันไม่เลิศแน่เลยเสียเวลาถ่ายน้องเตอร์เติ้ลไปแบบโอ้โหครึ่งเช้าแล้วเหลือเฟื่องกับออยอีกแบบ มันไม่มีการคุมเวลาที่ดีหรืออะไรเกิดขึ้นคือรู้สึกว่าตายแล้ว <laughs> แล้วก็ต้องแย่แน่แต่ทุกคนก็พยายามเต็มที่งั้น The show must go on ละกันก็ทำกันไปนะคะแล้วก็ลองให้พี่ production น่ะตัดคลิปมาแต่พอตัดมาก็คือแบบ ไม่ได้เหมือนที่คิดกันไว้เลยตายแล้วมันแบบโอ้มันไม่ได้แน่ๆแล้วก็ดูทรงคือเพื่อไม่ให้ไทม์ไลน์ขยื่นเนี่ยตัดสินใจแบบ <laughs> เกิดขึ้นมานะวันนั้นที่เข้าไปที่ออฟฟิศแล้วก็เป็นแบบ one day one night miracle มากๆกับการที่อ่ะถ้างั้นเฟื่อง call ว่าคลิปหนังสั้นเนี้ยช่างมันเรายังใช้ไม่ได้แน่นอนอาจจะต้องถ่ายซ่อมใหม่หรือไม่รู้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิดแต่ว่าสำหรับรับสมัครอะคือถ้างั้นเดี๋ยวเขียนสคริปต์เองแล้วก็ให้น้องไปช่วยทำจัดไฟคิด mood อะไรกันมาเนาะเฟื่องก็มาในวันรุ่งขึ้นเพื่อแบบถ่ายวันนั้นเลยแล้วก็ทีมก็เอาไปตัดคืนนั้นเลยสุดท้ายมันคือวิดีโอที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละค่ะนั่นคือ One Night Miracle นะคะทำอย่างเร็วมากเอาเป็นว่านั่นแหละระหว่างทางมันก็มีความตะกุกตะกะ ขรุขระ lesson learn ก็คือถ้าไทม์ไลน์มันบีบเนาะคือควรจะมาคุยพร้อมกันเลยในคนปฏิบัติงานด้วยคือเพราะอันนี้มันก็จะเป็นเฟื่องพี่กิฟคุยกับพี่เติ้ลพี่เติ้ลเอาไปทำต่อแต่พอพี่เติ้ลอาจจะเป็นคนแคร์ทุกคนแล้วก็เป็นแบบเอ้ยพยายามเก็บสะสมข้อมูลมากแล้วพอไปกระจายต่อก็เลยเหมือนไม่ได้มั่นใจในเชิงเป็นแก่นน้องที่รับงานไปก็งงอะไรเงี้ยมันก็มีการรื้อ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 เป็นยุคมืดของ Flourish Digital เหมือนกันนะคะ <laughs> เบาๆในช่วงที่ผ่านมาว่าเออมันมีความไม่เข้าใจกันอยู่เยอะมากซึ่งปัจจุบันที่ถ่ายคลิปนี้ก็ยังไม่มีเวลาเพียงพอที่จะไปนั่งเคลียร์นะคะ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวคงจะได้เคลียร์กับน้องๆไม่รู้จะได้เคลียร์กับน้องๆหรือเคลียร์กับคุณผู้ชมก่อนที่มาเล่าสู่กันฟังทีนี้ก็เริ่มเป็นของการรับสมัครแล้วก็ทำเป็นเว็บไซต์คือคนยังสมัครน้อยมากคือเฟื่องรู้สึกว่าส่วนตัวเฟื่องเฟื่องยังไม่ค่อยเห็นโครงการนี้เลยด้วยซ้ำมันใกล้หมดเขตละทำยังไงดีก็ Clubhouse เริ่มบูมตอนนั้นเฟื่องก็เข้าไปสิงใน Clubhouse เยอะใช่ป่ะเฟื่องก็แบบเฮ้ยเฟื่องเจอแบบ สาวๆที่ดูพูดคล่องแคล่วดูเป็นตัวของตัวเองอยู่ใน Clubhouse เยอะมากเลยบอกพี่เติ้ลเราต้องไปหาใน Clubhouse แล้วทีนี้พี่เติ้ลก็ไปขอยกมือเป็น speaker ใน Clubhouse หน่อยแล้ววันนั้นจากที่ขึ้นไปใน Clubhouse เนี่ยก็ได้หลายคนมาเพิ่มเติมนะคะรอบนี้ได้มาประมาณสองร้อยกว่าคนค่ะทีมงานก็คัดกันไปเหลือประมาณสักหกสิบคนก่อนแล้วก็คัดจากวิดีโอจากสิ่งที่กรอกมาอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ก็คือรู้สึกใจคือแบบไปแล้วเออทำไปแก้ไปท้อเหนื่อยชีวิตหลายเรื่องนะคะ <sighs> เครียด พอมาถึงรอบที่เริ่มสบายใจนั่นก็คือรอบเป็น สี่สิบ finalist แล้วเริ่มมาสัมภาษณ์ถกประเด็นเรื่องเทคโนโลยีกันใน Zoom เออก็รู้สึกว่าภายใต้ทางที่มันขรุขระเนี่ยคือเราก็เห็นคนที่ฉายแววอยู่ในนั้นหลายคนเหมือนกันแฮะแบบมันก็ไม่ได้แย่ดีกว่าที่คาดแฮะตอนนั้นคือรู้สึกชื่นใจมากเพราะว่าอย่างน้อยๆคือได้เจอทุกคนแล้วทุกคนพูดแล้วเตรียมตัวมาดีมากอะแล้วแต่ละอันคือเป็นเรื่องที่แบบไม่รู้ว่าสาวๆดูคลิปจากเราหรือเปล่านะแต่ว่า แต่ว่าก็แบบเออพูดเรื่องพวกแบบ brain computer interface พูดเรื่อง hyperloop พอเราให้โจทย์แบบนี้ไปแล้วทุกคนเตรียมตัวแล้วตอบคำถามมาในแต่ละสิ่งอะคือเรารู้สึกว่า มันใช่ เป็นตรงกับสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ คือแบบ creating a space where everyone can bring the best out of themselves do what they love and make a living อ่ะ เออ อันนี้คือแบบ mission statement ของเรา ก็มีหลายคนนะที่บอกว่ายอมรับตรงๆว่าไม่ได้สนใจเรื่องเทคโนโลยีมาก่อน แต่พอเห็น mission เราก็ชอบอะไรเงี้ย ก็เลยพยายามไปศึกษา แต่พอศึกษาก็เอ้ยชอบ มันก็จะมีทั้งคนที่ได้ผ่านเข้ารอบแล้วก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย คนเหล่านี้ก็ได้มี exposure กับโลกเทคโนโลยี แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นการจุดประกายเขาต่อไปแหละ อาจจะดูดราม่าและยาวไปนิดนึง แต่ว่า <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟัง ก็เป็นธีมที่จริงๆก็อยากจะบอกว่าเรายังไม่เก่ง แต่เราจะเก่งขึ้นทุกวัน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าทุกเรื่องเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ มันมีคำของนักปราชญ์คนหนึ่งที่เฟื่องเพิ่งอ่านมาแล้วก็ชอบมาก เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญคือผู้ที่ผิดพลาดในเรื่องนั้นๆมาแล้วทุกรูปแบบนะคะ ก็จะบอกทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้านะคะ ว่านี่แหละทุกคนก็ล้วน fail นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ล้วนจะต้องแบบ learning by doing แล้วก็การตัดสินใจที่ถูกเนี่ยมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆ แล้วการตัดสินใจผิดพลาดจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าลงมือทำ ดังนั้นลงมือทำไปเถอะ แล้วก็ระหว่างทางมันก็อาจจะเฮ้ยขรุขระบ้าง แต่ว่าปลายทางก็อาจจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่ ก็เป็นได้นะคะ จบสวยไหมคะ <laughs> เจอกันใหม่ episode หน้านะคะ ติดตาม The Next ลดาฝากเชียร์น้องๆ gen ใหม่ที่เฟื่องหมายมั่นปั้นมือ ซึ่งก็มีอีกหลายรอบถัดจากนั้นก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังยังไงก็ฝากติดตามเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ